สอนการ craft ให้หน่อยได้ไหมครับ ผมยังไม่เซียนเลยอ่ะเอาตรงๆนะ คือถ้าผมเซียนแล้วผมจะ craft ของเองเดี๋ยวนี้เลย แต่ว่าตอนนี้ผมยังซื้ออยู่เลย แต่ผมสามารถสอนการ craft สำหรับไอเทมเบื้องต้นที่คุณจะใช้ในช่วงต้นเกมได้นะ แต่ไม่ใช่แบบไอเทมแบบ end game อะไอเทม end game สอนบ่ได้คืองี้ผมอธิบายเรื่องการ craft คร่าวๆแล้วกันว่าลีกนี้เนี่ยมันมาช่วยแบบทำให้การ craft คุณมันง่ายขึ้นยังไง คือเรามี option การ craft อยู่ประมาณ 3-4 อย่างตอนนี้ option แรกคือ currency พวกนี้เนาะกดๆไป option ที่ 2 คือ essence option ที่ 3 คือไอ้พวกเนี่ยไอ้พวกที่ drop จาก abyss อ่ะตามอันนี้ โอเค ทีนี้ถามว่า craft item จากเริ่มต้นน่ะทำยังไงค่อนข้างยาก แต่ว่าถ้าคุณ drop ไอเทม magic ที่ดีมาประมาณหนึ่งแล้วอ่ะเดี๋ยวผมหาตัวอย่างก่อน มีป่าวะ อันนี้อย่างนี้ก็ได้ สมมตินี้สมมติคุณ drop ไอเทม magic มาโหส่องมามีเลือด 123 มีต้านธาตุ35 หรือว่าสมมุติว่าอาจจะ drop มาดีแค่ mod เดียวก็ได้อยากรู้ว่า เอ้ย อยากให้อีก mod หนึ่งมันดีทำยังไง ก็แนะนำให้ใช้ currency ที่เป็น augmentation ระดับ greater perfect ไม่ต้องใช้หรอกมันหายากแอบเปลืองใช้แค่ greater ก็พอยัดเข้าไปปึ้ง สมมติผมยัดไปแล้วผมได้เลือด 123 มาอย่างเงี้ยโอ้ผมก็โอเค ไปยังไงต่อดีวะ เราอยากได้ของที่แบบอย่างน้อยช่วง map ต้นๆน่ะสิ่งที่เราอยากได้คือมีแค่เลือดกับต้านธาตุเท่านั้นแหละ เราก็จะใช้ Essence ครับ Essence เนี่ยมันจะมี Greater Essence ที่ให้ต้านธาตุกับเรา แล้วทำหน้าที่เหมือน Regal Orb นี่มันจะมีเนี่ย Insulation เห็นปะ Armor เข็มขัดหรือแหวนสร้อยเนี่ยจะได้ต้านไฟนะ Cold Resistant อ่ะ อันนี้เหมือนกันได้ Cold Resistant อันนี้ได้ Lightning Resistant อันนี้ได้ Chaos Resistant อยากได้ต้านธาตุอะไรก็ใส่เลย สมมุติว่าผมมีต้านธาตุสายฟ้าใช่ไหม ผมขาดต้านธาตุไฟผมก็กดเลย ภาพ โอเค ตอนนี้ผมมีไอเทมที่มีทั้งเลือดแล้วก็ต้านธาตุ2อันแล้ว จริงๆ แค่เนี้ยก็ใช้ได้แบบดีมากๆแล้วนะ เออ แต่ว่าถ้าอยากให้มันดีกว่านี้จริงๆอ่ะจะทำยังไงได้บ้าง สิ่งที่จะทำได้ก็คือไอเทมใหม่ครับ ไอเทมใหม่ของอันเนี้ย เนี่ยอย่างเช่นกนาวลิป preserve lip อย่างเงี้ย เวลาใช้แล้วอ่ะมันแพงป่าวะ ผมสามารถใช้ให้ดูได้ไหม ผมสงสัยว่าผมใช้เลียราดได้ป่าวะ กลัวแม่งแพง ขอเช็คก่อน 5x 5x แพงอยู่ ไม่อยากใช้เท่าไหร่ แต่ใช้ปุ๊บเนี่ย มันจะสุ่มไม่ออก prefix ก็ suffix อ่ะ พอออกปุ๊บ เราก็เอาไปส่องที่ map Well of Soul นี่ Well of Soul ซึ่งมันก็จะมีโอกาสได้ทั้ง prefix suffix ใช่ไหมถ้าได้ prefix เราก็อาจจะหวังว่าแบบเราอาจจะส่องได้ไอ้พวกที่มันเกี่ยวกับการป้องกันหน่อยนึงนะเลือดหรืออะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเป็นถุงมืออาจจะอยากได้ flat damage หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเป็น suffix เราก็อาจจะแบบอยากได้ต้านธาตุเพิ่มหรือเปล่าจะเป็นต้าน chaos อะไรพวกเนี้ยอ่ะก็คือ patch เนี้ยเราจะมีไอเทมที่มี 4 mod แบบดีๆอ่ะง่ายมากผมรู้สึกว่านะ แล้วก็พอคุณได้ 4 mod ปุ๊บที่เหลือก็ดวงแล้วคุณก็เอา Exalt กดๆไป ให้มันครบ6 mod อ่ะแค่นั้นก็ได้ไอเทมที่ดีพอประมาณหนึ่งในช่วงต้นเกมละมานั้นครับ อันนี้คือการ craft แบบเบื้องต้น จริงๆมันมีเวอร์ชั่นที่แบบ advance กว่านั้นนะผมยังไม่ได้ลองทำเองแล้วผมยังไม่ได้อยากอธิบายขนาดนั้น เพราะว่ากลัวอธิบายผิด เดี๋ยวผมลองทำเองก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ฟัง